อืม ห่วงเหลือเกิน เอาไม่นะนี่มันวันจันทร์อีกรอบหนึ่งสินะฉันต้องไปโรงเรียน เอิมฉันรู้สึก ไม่อยากไปแต่ฉันอยากอยู่ที่บ้านวันนี้ อ๋อฉันรู้แล้วฉันต้องไปบอกพ่อว่าฉันป่วย เขาจะไม่มีช้อยแน่แล้วเขาจะให้อยู่ที่นี่ฉันนี่มันฉลาดจริงๆบอกพ่อกันเถอะ โอ้ พ่อพ่อเหยียบบนหัวพ่อเลย พ่อรู้สึกผมรู้สึกไม่ดี ผมขอ ผมขออนุญาตอยู่ที่นี่ไม่อยากไปสคูลได้ไหมสคูลโรงเรียนอะไรครับ ผมขอ จะเป็นอะไรไหมถ้าผมอยู่ที่ซุกหัวอยู่ในนี้ ผมมาลองดูกัน อืมแกเป็นอ่อนนะเนี่ย อ๋อองศาก็สามสิบหกองศาเซลเซียส ฉันคิดว่าคุณโอเคนะแล้วก็ เตรียมของเพื่อเรียนกันเถอะแล้วถ้าต้องการฉัน ฉันจะรออยู่ที่นี่ เฮ้ย ดีฉันต้องหาวิธีให้หยุดให้ได้ อ๋อฉันรู้แล้วฉันต้องเปิดไฟในห้องนอน จะทำให้ฉันอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วฉันจะได้อยู่ที่นี่ อือฮึไปเปิดไฟ อือฮึเปิดไฟ โอเค อุณหภูมิ ไปบอกพ่อกันเถอะ อืม คุณพ่อเช็คอุณหภูมิผมใหม่ได้ไหมครับ อีกรอบหนึ่ง โอเค อืม ปัญญาอ่อน ผลออกมาคือปัญญาอ่อนนั่นเององศาสามสิบเจ็ดองศา ฉันคิดว่า แกน่าจะ ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ต้องห่วงแต่ก็ต้องไปโรงเรียน ฉันต้องการความร้อนฉันต้องการความร้อนฉันต้องการความร้อน อ๋อฉันไป ไปเปิด ไฟทั้งหมดในบ้านดีกว่า เปิดเปิดไฟ ไปโรงเรียน ห้องไหนต่อ โอ้ยหาไฟไม่เจอ อ๋อนี่ไงเรียบร้อยไปบอกพ่อกันเถอะ เดี๋ยวเวลาเช็คอีก อืม อุณหภูมิสามสิบเจ็ด จุดเจ็ดสิบจุดเจ็ดศูนย์องศาเซลเซียสฉันคิดว่าคุณโอเคดีแล้วไปกินข้าวและอาบน้ำซะ อ๋อเป็นคำเดียวที่เป็นไอเดียที่ดีนะพ่อ ไปชด กินข้าวกันเถอะ แบบนี้นี่ก็ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เอ๊ะไม่ดีกว่ากินเอา ไป กินในห้องน้ำกัน อุ๊ยปวดท้อง โอ้ย ก็ยังชั่วหน่อย ล้างหน้าล้างมือก่อนโอเค อาบน้ำกันเถอะ โอ้นะเปิดน้ำอุ่นน้ำอุ่นเหลือเกิน อันร้อนดีกว่า โอ้เย็นเย็นเย็นร้อนร้อนร้อนไม่ใช่เย็น ไปคุยกับพ่อดีกว่า พ่อช่วยเช็คอุณหภูมิผมอีกครั้งหนึ่ง ได้เลย เราได้เปิดทำอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้องศาสี่สิบ จุดสองศูนย์องศาเซลเซียส ฉันคิดว่าคุณไม่มีปัญหา ยังไงคุณก็ต้องไปโรงเรียนคุณไปเปลี่ยนชุดซะ โอเคได้เลยผมฉันจะไปผมจะไปครับ เปลี่ยนชุดเถอะ ผมเปลี่ยนแหละ อ่าใช่มาเช็คอุณหภูมิคุณกัน สามสิบจุดเจ็ดศูนย์เซลเซียสเห็นไหมว่าคุณไม่ป่วย อืมไม่นะจะไม่รู้จะทำอะไรดี เอ๊ถ้าเราจะเพิ่มความร้อนในนี้ทำไงดี หน้าต่าง อุ้ยเอ้ยพ่อผมขอโทษครับ ปิดหน้าต่าง ถ้าปิดหน้าต่างนั้นจะเป็นความคิดที่ดี คงไม่มีหน้าต่างในห้องน้ำนะ ถ้ามีก็โคตรงง โอเคน่าจะอยู่ในห้องเรา เนี่ยพ่อไป backroom เนี่ยไม่ แม่ไปไหนอะ โอ้แม่ไม่นะแม่ แล้วพ่อก็ไป backroom ไฟแล้วทำไมพ่อถึงบอกว่าอุณหภูมิมันเป็นปกติ อืม เครื่องทำความร้อนอยู่ไหนอะ อ๋อนั่นไงเปิด ไปบอกพ่อว่าเราป่วย ว่าผม ช่วยเช็คอุณหภูมิของผมอีกได้ไหม อืมไปทำอะไรอีกแล้วเนี่ย อุณหภูมิ สี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ องศาเซลเซียส คุณก็โอเคดีนี่ อ่า รีบไปโรงเรียนเร็วก่อนหรือว่าคุณจะ พลาดรถบัส นี่นี่มันอะไรวะเนี่ย เออฉันจะไปทำยังไงดีต้องมีสักหนทางดิ เปิด on stove เอาจริงดิ โอ้โหร้อนจัด บอกพ่อกัน พ่อ เออ อ๋อฉันรู้แล้วว่าจะเช็ค เช็ค โอเคไปดูกันทำร้อนจังวะเนี่ย อืม อุณหภูมิห้าสิบสองจุด ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์องศาเซลเซียส อ๋อฉันก็ยังโอเคไปดูไปกัน เต๋อ อยู่ได้ไงวะเนี่ย อ๋อฉันรู้แล้วจะต้องหาไฟจุดไฟ โอ้ยอ่ามีแค่หนทางเดียวแล้วสินะเจ้าการบ้าน โอ้ยโอ้ยหนักหนัก หนักไม่ไหวแล้วโอ้ย หนักหนัก จุดไฟ โอ้ห้องร้อนอุ่นเหลือเกิน หาพ่อดีกว่า องศาห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เซลเซียส โอ้ก็ฉันยังไม่เห็นอะไรผิดปกติกับคุณ อะไรนี่ตอนนี้จะซีเรียสแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเอาส้อมมาใส่ในไมโครเวฟแล้วก็อย่าไปหาทำกันนะครับคุณในที่บ้านนะ ระเบิดนั้นเนี่ย ไปบอกพ่อกันเถอะ ฉันต้องการความร้อนนี่ เฮ้ยพ่อบอกยังบอกว่าให้ไม่ให้ป่วย โอเคดีฉันต้องไปเผารถแล้วนะ พ่อ ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว เออ เดี๋ยวเวลา นี่ไง พลังแห่งรัสเซียทำได้หมด เรียบร้อยลืมแนะนำตัวนะผมอาร์เตอร์สตาร์เรียบร้อย อยู่ในแบบ need more heat นั่นเอง โอ้แล้วเราจะไปยังไงวะเนี่ย แล้วพ่อพ่อจะไปทำธุระยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมาทำอะไร พ่อกันเถอะ ขอเช็คอุณหภูมิให้เลยไม่ต้องไม่ต้องพูด เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์องศาเซลเซียส เพราะฉันคิดว่าคุณต้องไปโรงเรียนอ้ายมา ฉันต้องออกไป ไม่ไงล่ะฮ่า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  ฉันเผาหมดแล้ว เช็คอุณหภูมิหน่อยสิ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ องศาเซลเซียส ฉันคิดว่าคุณน่าจะไปโรงเรียนนะ โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่าง ไปเติมสระน้ำกันเถอะ ถามจริงทำไมเราไม่ร้อนมาเนี่ย เราเดินได้แบบไม่ร้อนแล้วอ๋อลืมไปน้ำมันถึงไง พระเจ้าโปรด พระเจ้าแห่งไฟไหม้ เจ้าแห่งความร้อน business อ๋อได้เลย ฉันขอแบบ ความร้อนแบบดวงอาทิตย์หนึ่งพันดวงอาทิตย์ฮะ อ๋อโปรดใส่ โปรดใส่ ลาวาในสระน้ำของฉัน ได้เลยก็ชาบายได้เลย เฮ้ย ตัวระเบิด ฮะ เฮ้ย เราไม่ร้อนจริงเหรอ เราไม่ร้อนจริงเหรอเรากระโดดในลาวายังได้เลยอะอะไรวะเนี่ย รถก็ไฟไหม้อะไรก็ ความร้อนเยอะมาก อ๋อเช็คอีกว่า น่าจะเปลือง องศาหนึ่งพันยี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์องศาเซลเซียส โอ้พระเจ้านี่มัน นี่ มันบ้าไปแล้ว เย้ไม่เป็นไรฉันคิดว่าน่าจะคุณน่าจะดี ดี ฉันรู้แล้วจะทำอะไรฉันต้องไปเปิดทีวี ไปเปิดทีวีเปิดทีวีก็คืออะไร มา สามหนึ่งโทรเรียกมังกรมาดีกว่า ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อเราเด็กๆแล้วก็วัวแล้วแล้วลูกแมวตอนนั้นก็ได้เจอแมววัวฮะ เสียงอะไรออกจากวัวโม ฮะ ฉันมีคนโทรมาเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะเด็กๆอ่าเดี๋ยวฉันจะมาอ่านหนังสือให้เสร็จ อี อ๋อฉัน ฉันต้องทำงานให้เสร็จก่อนนะวันนี้ฉันจะไปอ่านหนังสือให้เด็ก งั้นเรามาทำงานให้เสร็จ อ๋อเสร็จแล้ว ฉันไปอ่านหนังสือให้ เด็กๆกันเถอะ สาภูมิเมื่อไหร่เหมือนกันสองพัน ถามจริงดิมันจะยังไม่ร้อนตายเหรอเนี่ย เอ้ย ถ้าเป็นเรานี่น่าจะร้อนกว่าประเทศไทยแล้วเนี่ยสองสามพันยี่สองจุดเจ็ดศูนย์เซลเซียสมันก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงนะ ได้ ฉันจะทำตรงนี้ แต่ฉันไม่มีใช้ไม่พอแล้วล่ะ ฮะ ดึงดวงอาทิตย์เข้ามาใกล้ๆโลก อืมทุกคน ได้เวลา แปลงร่างเป็น เป็นไซตามะ มาหัวโล้นเลย ต้องทำนี้ให้เพื่อยอดหมาดึงมาแล้วมาไซตามะครับดึงมาแล้ว ใช้พลังแห่งไซตามะกับกราฟ อย่า ฉันต้อง ไป อย่า อย่า ฉันไม่อยากไปลง เรียนเรียน ใช่ใช่ใช่ ห้าพันห้าร้อยเซลเซียส โอ้โหดวง โอ้ตอนนี้อุณหภูมิอะไร โอ้แปดพันห้าร้อยยี่สิบสองเซลเซียสเจ็ดเจ็ดศูนย์เซลเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เซลเซียสโอ้ยนะ รักฉันต้อง ต้องให้อยู่บ้านฉัน ฉันขอให้คนอยู่บ้านในวันนี้ ได้แล้วพ่อเย้ กูดีกูโอ้ เดี๋ยวไปลองไปดูกันที่ Bad Ending กัน พอ Bad Ending คุณก็แค่ เดินออกมานะ เราไปชิวๆนั่นไปเรียนดีกว่า โอ้ยไปเรียนดีกว่า รอรถดีกว่า อืมรอรถตั้งสามสิบวินาทีเนี่ยเมื่อไหร่รถจะมานะ น่าเบื่อเนาะ สามสิบนาทีแล้วเนี่ยน่าเบื่อมาก น่าเบื่อ ตากแดดจนจะ ฮะ ไม่เดินไปไหนไม่ได้กิ้งก็เดี๋ยวกดกระโดดแล้วเนี่ย เฮ้ย แปดสิบวินาที ครับเดี๋ยวไปตัดไปตอนที่แปดสิบวินาทีเลยแล้วกันนะ อ่ะแปดสิบนาทีหายไปละ ต้องรออีกสิบนาที เลยสี่สิบนาทีสี่สิบวินาที แปดสิบวินาทีนานละไม่สี่สิบนาทีไม่นานหรอก การยืดรถรถบัสนี่มันอะไรกันนะเนี่ย Bad ending มันจะยาก good ending นะเนี่ย สี่สิบวิอยู่ไหน กันนะ สี่สิบวิมันหนึ่งนาทีเลย อ่าขอขอภายในเสียงนิดนึงนะ ไม่หรอกไม่ไม่โอเค กด ร้อยวินาทีซึ่งบอกเลยว่าผมกดนานนะ ขออภัยในเสียงนิดนึงนะครับ ล้านปีผ่านไป ก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง เหมือนเหมือน เหมือนคลิปมันถูกเรื่อง ถูกปรับสปีด ศูนย์จุดห้า ถ้าเราเผลอปล่อยก็คือเราจะโมโหมากๆเลย อีกแค่ครึ่งหนึ่ง อีกแค่ครึ่งเดียว เสร็จแล้ว อีกแค่หนึ่งส่วน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยหมายถึงว่าใกล้จะปล่อยแล้วเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ย อีกแค่นิดเดียวอีก อีกนิดเดียว โอเค รถบัสมาแล้ว เราไปเรียนกันเถอะ Bad ending คุณได้ไปโรงเรียนแต่คุณน่าเบื่อไหม ถ่ายตัวเบื่อ ก็ ก็เก็บนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ บ๊ายบาย See you again กับโลกหน้าที่น่าเบื่อนะครับบ๊ายบาย จูดู บักคิเมะ